อาหารชุดที่2นะคะป้าเบญจกายก็นำมาตั้งไว้ที่โต๊ะสีฟ้านะด้านหน้าโรงงานเพื่อถวายทานแด่พระสงฆ์ที่ผ่านมาหน้าโรงงานนะคะ โดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวัดใดหรือรูปใดนะคะ เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ที่โรงงานใบเสมา ลูกนิมิตสบู่เบญจกายค่ะ พระอาจารย์บัวนะคะ วัดภูคารัตนารามนะคะนำพระลูกวัดอีก2รูปนะคะ เดินทางมุ่งหน้ามาที่หน้าโรงงานใบเสมาลูกนิมิตสบู่เบญจกายนะคะสักการะนะคะ พระพุทธปฏิมาหินทรายที่อยู่หน้าโรงงานใบเสมาลูกนิมิตสบู่เบญจกายนะคะ ตอนนี้พระคุณเจ้านะคะ จากวัดภูคารัตนาราม มุ่งหน้ามาถึงจุดที่จะต้องถวายทานแล้วนะคะ ป้าเบญจกายก็น้อมจิตนะคะ แล้วก็ถวายทานแด่พระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามภาพที่เห็นนะคะ ขอพลังพุทธานุภาพนะคะ แห่งบุญนี้ ที่ได้ใส่บาตรพระสงฆ์โดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวัดใดหรือรูปใด อำนวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีอยู่มีกินตลอด ชั่วกาลนานเทิน สาธุ สาธุ สาธุค่ะ